ดันไปดันซ้ายหมด
เฮ้ยแล้วปากทองนี่ ปากทองนี่
เล่นเล่นอย่าลัว
นี่ไง
พร้อมยางออกมาพร้อมยางออก
แค่ตรงนี้เอง
นี่หรอ
ไม่ไม่ข้างหน้าข้างในผับเลย ไอ้ตรงที่ เออผับเก่าที่มันเป็นที่จอดจอดรถอะ แต่ตอนเนี้ย ไม่ไม่เวลายังมีเหลือ รอรอ
อืมรอก่อน
พอมันอยู่แค่ข้างหน้าไง
กูต้องขับกลับไปรับพี่ซันโตสเนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าเราไปก่อนอะมันมันเท่ามันไปก่อนเท่ากับเล่นนึกออกปะ อยู่ตรงนี้หรือตรงไหนมันก็ได้หมดแหละ
มันยังตามอยู่ข้างหลังนะ
กูจะได้แบบ ขึ้นเขา นี่ไป หลบ
ตรงไหนอะมันตรงตรงไหนอะให้ตรงไหน
ตั้งแต่ปั๊มปะ
ก่อน
โฮมลองแกล้ง
สะพานสะพานค่ายทหาร
โฮมลองแกล้ง
ไม่ไม่
ลองมันขึ้นเขาไป
สะพานค่ายทหาร
ให้ไปปกติก็ได้
มันเอาไอโฮมไม่อยู่หรอก
ใช่ คันเดียวไม่ไม่คุ้มหรอกเราไปไฟใหญ่
มึงขับมึงขับไปจุดที่ที่โต๊ะจะหลุดอ่ะเออแกล้งขับไปโลโลนี่ปะ
ไอโคมา
เอ็นเอ็น
ตีเราหรือเปล่า
ขับไปรอเลย
มาแล้ว
เฮ้ยข้างหน้ามาแล้วมาแล้ว
โฮมกลับมาโฮมกลับมากลับไปที่เดิมโฮมกลับไปที่เดิม เอาเลยเอาเลย
ดักแชทบอกโฮมมัน
เฮ้ยไม่ได้บอกแล้วเล่นเลยขึ้นไปเล่น
เหี้ยมันเป็นไงวะ
เฉยเฉยเฉย
ลงไปข้างล่างเยอะนะของเราอะ
ลงไปข้างล่างเยอะลงข้างล่างเยอะ
เฮ้ยไม่ต้องละรวมนี่รวมนี่
รวมรวมกันไว้
รวมไว้รวมไว้รวมไว้ดึงเวลา
เขียวอย่าไปบัมมันใกล้พังนะเดี๋ยวดูพันตัวเองบ้าง
อ่ะลงเลยลงเลย
ลงนะลงนะ
ไปไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มามากรุ๊ปหลังคาเขียวหลังคาเขียว
หลังคาเขียวกรุ๊ปเลยกรุ๊ปเลย
หลังคาเขียวหลังคาเขียว
เฮ้ยดันไหนดันไหนดันไหน เงียบพี่อะไรสัตว์มาดิ
เหี้ยอะไรสัตว์
ก็ตอแหลมกันเลยเหี้ยผู้ชายตอแหลม
มันไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
เนินเนิน
ปั๊มปั๊ม
อ้าวโง่นะโง่นะ
ไม่ต้องไปออฟมา
มานี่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 ตัวกลับมากลับมากลับมา
รวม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 
กลับไปไฟกลับเข้าไปไฟกลับเข้าไปในไฟหมี
รวมหลังคาเขียว
อย่าลงอย่าลง
ปุ๊บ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 
ลงเลยมีลงมีลงมีลง
เราลงเราลงก่อนมา
ลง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 ให้หมดลงให้หมดลงให้หมด
ลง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 
ลงลงดิลง
กบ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 
เอา
ตัวลุตัวลุตัวลุ
ดันดันดัน
เอามันดิ
นิดเดียวพอ
ตัวลุหลังตัวลุหลัง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นกันเอาไป
โง่เหี้ย
ไอ้ช่วยหน่อย
กระจอกสัตว์
มีแต่พวกโง่ๆไอ้เหี้ย
มาหน่อยมาใส่มา
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เราเกินเราเกินเฮ้ยเข้ามาในไฟลุมกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่
ดันไปดิดันไปดิดันไปดิ
ไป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 
ดันไปดันไปดันซ้ายหมด
เฮ้ยเล่นปากทองนี่ปากทองนี่
ค่อยเล่นค่อยเล่นอย่านัว
ค่อยค่อยกรุ๊ปกันไว้กรุ๊ปกันไว้
เล่นการจุ๊บเล่นการค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กรุ๊ปกันไว้เพื่อนใหญ่เพื่อนนอนนานใหญ่เพื่อนนอนนาน
โง่เหี้ยควายจัดไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนนอนนาน
พี่พี่ซีหนูชุบแล้วหนูชุบแล้ว
โง่
ครบครบครบกูครบ
ไม่ตายมึงเก่งเหรอ
ทีละหน้าหลัง
เก่งมากหรอมึงเก่งมากหรอมึงเก่งมากหรอเฉิดหรอมึงอยากเฉิดมั้ย
เห็นไหมครับเขียว
ตายดิเหี้ย
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เกมพี่บอก
เยอะเยอะรีบมันเก็บตัวชุบด้วยตามกู
เล่นตรงรถมาเล่นตรงรถหนีเล่นตรง
ทำเหี้ยอะไรครบจับคู่
มาปิดตัวชุบมันเน่
ชุบอย่างเดียวชุบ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 
พี่เอลพี่เอลเล่นก่อนพี่เอลเล่นที่เหลือเล่นที่เหลือเล่นฟังที่เหลือ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยที่เหลือเล่นไป
ที่เหลือเล่นที่เหลือเล่นพี่มาร์คคุมมันคุมมัน
มาปิดตัวชุบด้วยปากอ่ะ
หมีดันขึ้นไปหมีหมีดันขึ้นไปตอนนี้ดันขึ้นไป
ดันเลยมึงดันเลยเฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยเปิ้ลข้างหลัง
พี่ซีเอาหน่อย
ผมชุบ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 ดิโง่ไอ้เหี้ยกันจอกชิบหายควาย
ฉลามค่อยๆเล่นฉลาม
กันหน่อยพี่ซิกกันหน่อยพี่ พี่ซิก
บีหรือควายนี่กูถามจริง
ไม่อุ่นไม่อุ่นเหมือนกันดิ
อุ้มไม่ได้
เฮ้ยหมีคนที่อยู่ตรงรถดันขึ้นมา
เพื่อนมึงจะไม่เหงา
ไปเล่นในวงนะไปเล่นในวง
จะไม่เหงาเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ดันขึ้นไป
มาตัวนี้ดิ
เหี้ยทำไมสั้นวะ
ฮอปฮอปไปชุบฮอป
เฮ้ยกูโดนเฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่มาปิดตัวชุบฟ้าปล่อยมาชุบอยู่นั่นแหละ
บนเขาบนเขา
มีมีดันขึ้นไปมีดันขึ้นไป
อย่าพี่พิจารณาเข้าเข้าไปใหญ่เข้าไปเข้าไป
ฟังฟังรีบนเขาดันขึ้นไปรีบนเขาดันขึ้นไปรีบนเขา
ที่อะไร
ดันขึ้นไปรีบนเขาหน่อย
ไปบนเขาเยอะไปบนเขาเยอะบนเขา
ตาย
ขึ้นไปแล้ว
นี่ไง
พร้อมยางออกมาพร้อมยางออกมา
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ทางนั้นดิทางนี้น้องสวยชุบตรงนั้นเลย
ดันมาดันมาดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ไปบนเขามึงอย่าแผ่วตาย
มึงอย่าแผ่วดิ
เหี้ยพวกมึงโอ้โหยิงน้ำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยววิ่งชุบเองเดี๋ยววิ่งชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยไอ้ Takumi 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 Takumi
ครบอยู่ครบอยู่
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่ดึงไว้ดึงไว้อย่าตายน้องอย่าตายพี่ขึ้นละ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 
อุ้มไม่ได้เด้งศพดิ
ครบหน่อยครบหน่อย
เด้งศพหน่อยพ่อ
ครบผมครบผมสวย
ดันออกมาดันออกมา
โง่ไอ้เหี้ยมึงเก่งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีเสียง
มึงขี้เตนไอ้เหี้ย
ไปไหนมึงจะเพื่อนกูไปไหน
ผมเองผมเอง
ควายเอ้ย
ค่อยเล่นครับน้อง
ควาย
เห็นมีเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเสียงให้มันดังเหมือนเมื่อวานหน่อยดิใจเย็น
โอ้ โอ้กู
ปล่อยปล่อยปล่อยปากปากเล่น
กูไม่ไม่ได้เล่นเลยตายอีกแล้ว
เอามาให้หมดเลยแตกแน่ไอ้ควาย
ปากเล่นมึงเก่งแค่ปาก
โกโลโกโซไอ้เหี้ยได้ใจปะ
ไอ้เหี้ยเอามันมารวมกันดิมึงมึงเอามันมารวมกันดิมึงเอามึงเอามันมารวมกันดิ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
มึงเอามันมารวมกันดิ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เอาเอาอุ้มไปบนเขาตามที่คุยอ่ะคุยว่าอะไรจำได้ไหมคุยว่าอะไรอ่ะ
อุ้มไปให้หมดอุ้มไปให้หมด
เอาไปซ่อน
เอามาเอามา
ควายนะควายนะ
ทางนี้มา
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าน้องเปิดกระเป๋า
ตามที่คุยจำได้เปล่าทำอะไรอ่ะ
อุ้มมา
ศพด้วย
ปล้นปล้นนะ
ปล้นแล้วทำอะไรต่อรู้ใช่ไหมใครบ้างอ่ะเลือกคนอ่ะ
นู่นนู่นฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้
ไปใครได้แล้วไปใครได้แล้วไป
เฮียมีแต่โง่ไอ้สัตว์
โรนินโรนินไหนโรนิน
ไปเลยไปแยกไปแยกไป
โรนินโรนินโรนิน
เดี๋ยวอยู่ไหน
คุณไทเกอร์
บางบางบาง
คุณไทเกอร์
ใหญ่อุ้มไหมเลยผมอุ้ม
คุณไทเกอร์พร้อมครับ ไปพี่
มีมีไหมมีไหม
ไม่ต้องไปใช้เอาไปทิ้ง ไม่ต้องใช้
เอาไปแอบเอาไปแอบ